เมื่อคุณพบหมายเลข 4444 อยู่เป็นประจำ ซ้ำๆบ่อยๆ นั่นก็คือเทวดาประจำตัวสื่อสารความหมายมาถึงคุณผ่านตัวเลขดังนี้ หมายเลข 4 บอกให้คุณรู้ว่า คุณมีเทวดาอยู่ข้างกายเสมอ และเมื่อคุณพบตัวเลขนี้ถึง 4 ตัวซ้ำกัน นั่นยิ่งเป็นการย้ำเตือนความหมายของเลขตัวนี้ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น มันทรงพลังมาก หมายเลข 4 บอกให้คุณรู้ว่า สิ่งที่คุณดำเนินการมานั้น สิ่งที่คุณได้ทุ่มเททำงานลงไป มันคุ้มค่ามาก และผลลัพธ์กำลังจะปรากฏขึ้น สิ่งที่คุณปรารถนากำลังจะปรากฏขึ้น สิ่งที่คุณได้ทุ่มเททำงานด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจนั้นกำลังจะปรากฏผลลัพธ์ที่สวยงาม หมายเลข 4444 เมื่อนำมารวมกัน เท่ากับ 16 เมื่อนำเลขโดด 1 บวก 6 มีค่าเท่ากับ 7 เทวดายังต้องการสื่อสารความหมายของเลข 7 ถึงคุณ หมายเลข 7 หมายถึงการพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณ ตอนนี้จิตวิญญาณของคุณได้ตื่นรู้ ขอให้คุณเตรียมพร้อมเปิดรับสิ่งที่จะปรากฏขึ้น คุณอาจคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญ แต่ความจริงแล้วในชีวิตนี้ไม่มีความบังเอิญ ขอให้คุณใส่ใจไปที่ไอเดียปิ๊งแวบ ไอเดียนั้นคือสิ่งที่พลังงานต้นกำเนิดสื่อสารมาถึงคุณ และให้คุณจงเชื่อมั่นว่า สิ่งที่คุณได้ทำลงไปนั้น ผลลัพธ์จะออกมาดีทุกอย่างดีแน่นอนเสมอ ไม่ว่าคุณจะต้องการสิ่งใดก็ตาม สิ่งที่คุณปรารถนาและส่งออกไป นั้นพลังงานต้นกำเนิดได้รับรู้และส่งสิ่งที่คุณปรารถนามาให้คุณเสมอทุกครั้งไม่มีข้อยกเว้น เพียงแต่ว่าคุณต้องเปิดรับมันด้วยการที่ทำตัวเองให้อยู่ในความรู้สึกที่รู้สึกดี หากคุณอยู่ในความรู้สึกที่ไม่เป็นไปด้วยดี ให้รีบรู้ตัวทัน และมีวิธีการง่ายๆ คือให้คุณคิดถึงเรื่องใดก็ได้ที่คุณคิดแล้วรู้สึกดีขึ้น รู้สึกมีความสุข จงมีพลังสมาธิด้วยการฝึกสมาธิเพื่อที่คุณจะได้รู้ทันความคิดความรู้สึกตัวเองได้เร็วยิ่งขึ้น